สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชในช่อง Vios รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถ Vios เข้ามาใหม่อีกแล้ว หนึ่ง คัน ตัวนี้ได้เป็นตัวรองท็อปลูกค้าแต่ได้ฟังก์ชันออปชันมาเต็มมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟนะคะ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกคู่หน้า ในส่วนของภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะพร้อมหน้าจอทัชสกรีนระบบ เจ็ด นิ้วนะคะพร้อมนะคะในส่วนของกล้องหลังให้แล้วนะคะระบบ Air Auto เกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะห้ามพลาดเลย คันนี้ราคาตั้งขายเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนต่อเดือน ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นฟรีดาวน์นะไม่ใช้งาน หนึ่งแสนกับ หกพัน กิโลถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะสวยๆเลยลูกค้าท่านท่านใดสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะวันนี้มาอีกหนึ่งคันสวยๆนะปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้รถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลยกับเจ้า Vios คันนี้นะคะเรามาดูในส่วนของด้านหน้าได้เป็นกระจังหน้าสีดำสมบูรณ์สวยๆนะคะมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมแท้โรงงานนะไฟเดิมโรงงาน ในส่วนของตัวโคมไฟลูกค้าอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีร่องรอยการแตกร้าวสวยๆเดิมๆและมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้มาให้แล้วนะคะการันตีโครงสร้างมาให้แล้วรอบคันนะคะได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์น่าใช้งานมากๆนะคะใครสนใจนะห้ามพลาดเลยตัวมิดนะคะลูกค้านานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะรถนี้มีเข้ามาประมาณ ห้า คันนะติดจองไปแล้วนะคะสามคันนะคะและคันนี้ยังไม่ติดจองวันนี้นุชมารีวิวให้เห็นเลยได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เซนนะคะดอกยางใหม่ๆสามารถวิ่งได้ยาวๆเลยนะคะและในส่วนของกระจกมองข้างค่ะคันนี้ได้เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวแล้วเรียบร้อยสีเดิมสีด้านข้างรอบคันสวยๆแบบนี้ให้แล้วนะคะกระจกหน้ารถได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้าเลยนะคะลูกค้าได้เป็นกระจกเดิมๆนะติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วคันนี้ยังไม่ปรับสภาพนะคะลูกค้าย้ำกันอีกทีนึงเลยนะคะว่าคันนี้ยังไม่ปรับสภาพ ได้รถมือเดียวประวัติศูนย์ใหม่ๆวันนี้มารีวิวให้เห็นก่อนใครว่ารถสภาพเพชรยนต์รับเข้ามาเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้นะคะก็อยู่กับนุชนะคะวันที่สิบเก้าเดือนสามนะคะหกเจ็ดและเวลาตอนนี้อยู่ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะลูกค้าทุ่มห้าทีวันนี้อาจจะมารีวิวให้ให้เห็นกันดึกหน่อยนะคะวันนี้ก็รีบเลยลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มานะคะวันนี้นุชก็มารีวิวให้เห็นตอนดึกๆเลยนะสีอาจจะไม่ค่อยชัดหรือว่าตรงไหนอาจจะมืดไปนิดนึงก็ ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าท่านใดที่สนใจอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะ สามารถทักแชทโทรมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ นี่สีด้านข้างยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะ ลูกค้าสีเดิมๆสีเทานะคะ แต่แสงนะคะนุชเปิดแฟลชเนาะอาจจะเป็นในส่วนของแสงหน่อยนะคะ มันจะขาวๆแต่คันนี้ได้เป็นสีเทานะคะ ลูกค้าสีเทาสวยๆสีเดิมโรงงานนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้าง กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ ลูกค้า และในส่วนของภายในตัวรถค่ะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นโทนสีดำได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพไม่ช้ำเลยนะถือได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาค่อนข้างดีนะคะคันนี้ ในส่วนของภายในนะคะ เป็นโทนสีดำสวยๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง อ่ะจะได้เห็นในส่วนของภายในชัดๆหน่อยเนาะอ่ะนี่ค่ะลูกค้าฟังก์ชันนะคะ ด้านในส่วนของด้านหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้แล้ว ติดตั้งเดิมโรงงาน ระบบ Air Auto ค่ะเกียร์ออโต้ด้านในส่วนของตัวนะคะ หน้าจอเนี่ยจะมีกล้องถอยหลังมาให้แล้ว แล้วก็ติดตั้งกล้องหน้ามาให้ด้วยนะคะคันนี้นี่สวยๆเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะสวยๆนะคะด้านในส่วนของตัวเบาะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยไม่มีช้ำค่ะคันนี้เบาะเดิมสวยๆนะคะโครงสร้างหลักเดิมเทอมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักนะน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะรอยในส่วนของแผ่นเพจอยู่ครบวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนาเล่มสามารถโอนได้เลยนะคะ รถของเราสามารถตรวจสอบนะคะที่มาที่ไปได้เลยนะลูกค้าท่านใดที่นะคะอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานนะ แนะนำนะคะสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลย Vios วันนี้มีเข้ามาให้แล้วนะคะสำหรับตัวมิดลูกค้าสำหรับตัวมิดมีเข้ามาให้แล้ว ห้า คันนะคะเพชรยนต์รับเข้ามา ห้า คัน ติดจองไปแล้ว สาม เหลือ สอง คัน และคันนี้นุชคัดมาให้แล้วนะคะอยู่รีวิวให้เห็นดึกๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะห้ามพลาดเลยสวยๆแบบนี้ โครงสร้างหลักเดิมๆโรงงานนะคะ รอยเมคอาร์คหรือว่ารอยน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์ แผงประตูด้านข้างอยู่สมบูรณ์เดิมครบถ้วนตามโรงงานนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงาน สีด้านข้างสวยๆสภาพกริบๆแบบนี้เลยนะคะมือเปิดก็สภาพสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าด้านหลังกันบ้าง เบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำนะคะ ลูกค้าสวยๆกว้างๆแบบนี้นะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะ รอยเมคอาร์คลูกค้าอยู่สภาพสมบูรณ์น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆ แผงประตูไม่มีร่องรอยการถลอกขีดขูดนะคะ ได้เป็นมาในส่วนของ Airbag สองใบมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่าสันเหลี่ยมด้านข้างนะคะเห็นได้ชัด หรือว่าสันเหลี่ยมรอยมุมนะคะ เห็นได้ชัดเช่นเดียวกันนะสวยๆนี่เลยนะคะ ด้านหลังตัวรถได้เป็นไฟท้ายเดิมค่ะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมๆโรงงาน ในส่วนของกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้ว มาพร้อมกล้องถอยหลังแบบนี้ให้ด้วยนะติดตั้งเดิมโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ไฟท้ายด้านหลังสวยๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนค่ะลูกค้าคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยยังไม่ผ่านการเก็บสภาพนะคะ ยังสวยขนาดนี้ลูกค้า ถ้าเก็บสภาพเสร็จบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะ เพราะว่าสภาพภายในหรือว่าภายนอกเนี่ยเอี่ยมมากนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะเพิ่งมารีวิวนะ ยังไม่ยังไม่ถึงคิวปรับสภาพนะคะ วันนี้วารีวิวให้เห็นก่อนเลยว่าสภาพเพชรยนต์รับเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาหานุชได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่าง ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ลูกค้ายังไม่เก็บงานนะ ในส่วนของตัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะน็อตตัวรถของเราเนี่ยรับเข้ามานะคะ จะไม่มีในส่วนของตัวพลิกคว่ำชนหนักเนาะอันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่เพชรยนต์ของเรานะคะไม่รับรถพวกนี้เข้ามาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างหลักเดิมๆโรงงานแน่นอนนะคะ การันตีมาให้เลยเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างค่ะ ที่ปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกเรามีให้นะคะ ลูกค้าน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะคันนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าจ๋ากุญแจเป็นแบบไขสวยๆนะคะหน้าจอนะด้านหน้าจอ touch screen ติดตั้งมาให้แล้วเดิมโรงงานระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้และคันนี้ได้มาส่วนเพิ่มเติมนะคะ กล้องหน้ารถเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้แล้วค่ะเรียบร้อยสวยๆนี่นะคะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะลูกค้านะคะโครงสร้างหลักน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ สมบูรณ์นะอ่ะนี่นะคะภายในถือว่าครบถ้วนนะคะหลังจากที่นะคะคันนี้ปรับสภาพเสร็จนะเดี๋ยวนุชจะมารีวิวให้เห็นอีกหนึ่งครั้งบอกเลยว่าน่าใช้งานมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายนอกหรือว่าภายในตัวรถคันนี้นะคะดูสวยนะคะน่าใช้เลยผ่อน ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะลูกค้าด้านหลังตัวรถนะน็อตเดิมๆ body เดิมๆโครงสร้างหลักเดิมนะเดี๋ยวหนูจะแถมในส่วนของแผ่นเพจคันนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้เลยนะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงครบถ้วนหมดแล้วนะคะคันนี้ และในส่วนของนะด้านล่างนะคะรอยเมคอาร์คต่างๆนะเดิมๆโรงงานนะคะไม่มีประวัติติดแก๊สมาเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านใดสนใจอย่ารอช้านะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะตัวมิดนะคะลูกค้าเข้ามาห้าคันนะติดจองไปแล้วสามคันนะวันนี้มารีวิวให้หนึ่งคันที่ยังไม่ติดจองน่าใช้งานนะคะไม่ใช้งานแค่ หนึ่งแสน กับอีก หกพัน กิโลเท่านั้นถือว่าน้อยมากลูกค้าจ๋าคันนี้น่าใช้งานเลยผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะท่านใดสนใจอย่ารอช้าติดต่อสอบถามรายละเอียดนุชเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้ว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะมาดูกันต่อในส่วนห้องเครื่องนะคะลูกค้าคันนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวห้องเครื่องเดิมนะคะเครื่อง Duo วี วี ที ไอ เดิมแท้โรงงานนะคะในส่วนของฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์เลยรอยเมคอาร์คโครงสร้างอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานรอยเมคอาร์คมชัดสติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานยังอยู่ให้เห็น นะน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะตัว หนึ่งจุดห้า Mist นั่นเองนะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสน กับอีก หกพัน กิโลเท่านั้นเลยนะลูกค้าไมล์ใช้งานน้อย รถสวยการันตีโครงสร้างมาให้แล้ว คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็มเลยออกรถฟรีดาวน์และได้รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ